สามคนเลยเหรอ
บอกเขาไปว่าโควิดอะติดอยู่ที่ปอดนะครับแต่ว่าคิดถึงคุณตลอดติดอยู่ที่
ครับโค
โอ้ my god
ใจบอกไปว่า
วิดอะติดอยู่ที่ปอดครับแต่ว่าคิดถึงคุณตลอดอะติดอยู่ที่ใจครับ
อย่าหยอดไปอย่าหยอดไป นี่ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างหนูน่ารักกับหนูสวยเนี่ยหนูเลือกอะไร
พิจารณาดูนะคะ
ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างน่ารักกับสวยเนี่ยหนูคืออะไร
มึงพูดใกล้ไมค์ด้วยดิแบบบ็อกซิ่งอะ
หนูคิดว่า อะไรนะครับ
น่าจะกลางๆใช่ครับ
กลางๆเหรอครับโอ้ย แย่จัง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
What's your name? What's your name?
My name is กระตูดกระตู กระตู
โอ้
ฮ่า
How much? How much?
ว้าว
พี่ชื่ออะไร
เอ้ยไม่ใช่ How old are you?
อ่ะ
How old are you?
18 year old
18เหรอ
ใช่แล้ว18
โอเค
น้ำด้วยกันก็ได้
You ฮะ
อะไม่ใช่พูดผิด โอ้ my god สวัสดีครับ ฮัลโหลโอ้ยรถพี่ยังว่างเลยอ่ะ ไปไหนกันครับเนี่ย อ้าวเงียบเฉยเลย ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้บอยคุยดิเปิดกระจกไปคุยเขาดิ
พูดทุก
กูคุยไม่เป็นภาษาอังกฤษดิเฮีย
มึงคุยภาษาอีสานให้เพื่อน
ไม่เป็นไรพูดไทยซัดอยู่
พูดไทยสัตว์
ใช่แล้ว
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ใช่
ชื่อแฟนครับแต่พี่ชื่ออะไรกัน
ผมชื่อบอยครับชอบมองจิกกล้องเวลาถ่ายรูป
ชื่อเบิร์ดครับ
บอยพนมพงษ์เหรอ
ครับผมชื่อเบิร์ดครับ
ใช่ครับผมบอยกิติศักดิ์
อันนี้รถแล้วอีกสองคนน่ะชื่ออะไร
ผม จีโน่ครับ
จัมเบครับ
ผม
อันนี้คือชื่อสดเลยใช่ไหมครับชื่อสด
บอยบางปะกง
ผม
เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมจีโน่ครับ
จีโน่
ชอบถ่าย TikTok ครับผมอะ
ใช่ครับชอบแอคแอคอะครับ
โอ้โห
นะครับ
ครับ
มาแล้ว
ตอนนี้กำลังทำเพจคำคมครับ
ชอบชอบคนแอคไหมครับชอบคนแอคไหมครับ
สามคนเลยได้ไหมชอบกินแซนด์วิชอ่ะ
ฮะ
<laughs> แต่พี่ชอบกินหรือเปล่า
นี่เรา ทำไมมุ่งจังเลยครับเนี่ยฮะ
ไม่ใช่หนูว่าชอบแซนด์วิช
เราหิวเหรอฮะ
หนูไม่ได้หมายถึงพี่
อ๋อ
ไม่ค่อยหิวแต่
แล้วเพื่อนคุณที่เติมน้ำมันชื่ออะไรครับ
จีโน่ครับจีโน่ผมชื่อจีโน่นะ
ชื่ออะไรดีนะ ชื่อกู๊ดไนท์ค่ะเขาเหม่ออ่ะชื่อเพื่อนพี่สาวหนูเอง
โสดหรือเปล่าโสดหรือเปล่าโสดคู่หรือเปล่า
โสดทั้งพี่ทั้งน้องเลย
แล้วแม่ให้มีแฟนยังครับเนี่ย
ไม่มีพ่อมีแม่ดิ
แล้วเดินทำไมครับเราดีดอะไรเนี่ยฮะขาขึ้นเหรอ
เปล่าหนูรู้สึกกระชุ่มกระชวย
ฮะ
ใช่แล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยอ่ะ
กระชุ่มกระชวยซะด้วย
บอยบอยไป
ไปโดนตัวไหนมาวะเนี่ย
ไอ้บอยบอยพูดมึงพูดใกล้มาแล้วเดี๋ยวเพื่อนแบบว้าวว้าวเดี๋ยวเพื่อน
จะไปไหนคะเนี่ย
เออ ไปโดนอะไรมาครับกระชุ่มกระชวยอะ เอ้า ผมจีโน่ครับจีโน่ ผมชื่อจีโน่ครับ เรื่องคำคมไว้ใจผมฮะ
เรื่องคำคมไว้ผม
ใช่ครับจีโน่สไตล์ครับจีโน่สไตล์
แล้วมีคนคุยยังครับถามมาดิ
เออคุณมีคนคุยหรือยังครับอันเนี้ย
ยังไม่มีใครเลยค่ะ
คุยพูดใกล้มาด้วย
แต่พี่น่ะมีกี่คนแล้ว
มีคนคุยหรือยังครับเนี่ย
คุณมีคนคุยหรือยังครับเนี่ย
ยังไม่มีเลยครับ
สนใจรับผมไปเป็นคนคุยไหมครับสนใจรับผมไปเป็นคนคุยไหมครับ
อยากมีไหมครับอยากมีไหมอยากมีไหมคนคุยอ่ะ เออ
ก็อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
ส โอ้ย จริงใจหมดนะครับตรงเนี้ย
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
อายุ 38หนูชอบไหมครับ
อืม
เอ่ย
อายุ38แล้วครับอีก2 ปีก็40แล้วฮะ
อายุ
พอ
อายุ38ติดโควิดอยู่ชอบไหมครับ
ฮะ
ชอบผมไหม ผมติดโควิดอยู่อ่ะเขาจะมาเป็นโควิดด้วยกันหรือเปล่า
โอ้ my god
ใช่ครับ ผมชื่อจีโน่ครับจีโน่
สามคนเหรอคะ
บอกเขาไปว่าโควิดอะติดอยู่ที่ปอดนะครับแต่ว่าคิดถึงคุณตลอดติดอยู่ที่
ครับโควิด
โอ้ my god
ใจบอกไปว่า
โควิดอะติดอยู่ที่ปอดครับแต่ว่าคิดถึงคุณตลอดอะติดอยู่ที่ใจครับอันนี้เขาก๊อปมาแล้วนะ
อย่าหยอดไปอย่าหยอดไป <laughs>
นี่คุณเอาไปแชร์ที่ไหนไม่ได้อย่าเอาไปแชร์นะผมจดลิขสิทธิ์นะเนี่ย
อันนี้จริงอันนี้จริงคำคมเมื่อกี้ที่ตะบอยพูดนี่ไม่ใช่ของคนอื่นนะเขาเป็นคนคิดแล้วเอาไปโพสต์ลง Google นะครับ
ใช่ใช่
จดลิขสิทธิ์แล้ว
ใช่ครับผม search ครับ
โอ้ทำไมน่ารักจังเลย
คุณอยากเป็น
เวลาผมเจอ
Google ให้ผมค้นหาไหมนะครับ
เจออะไรคะ
เออคุณอยากเป็น Google ให้ผมค้นหาไหมล่ะครับ
อยากค้นหา Google หรืออยากค้นหาหนู
เออ
อยากให้หนูไปอยู่ใน Google จังพี่อยากค้นหาหนูจังเลยอะ
เออหนูเข้าไปอยู่ใน Google ได้ไหมล่ะ
อยาก หนู หนูอยากอยู่กับ
พี่จะได้ค้นหาหนูอะไรเงี้ยได้ไหมล่ะ
อยากอยู่กับคนที่จริงใจ จริงใจให้ใช้วันละแสน
เอางี้จริงใจแต่ไม่มีตังค์ได้ปะล่ะ
ใช่แต่ถ้าพี่จริงใจนะ
ตะวันหนูน่ารักเปล่า
โอ้โหไม่อยากเชื่อว่าไม่มีแฟนน่ารักกันขนาดเนี้ยทั้งสามคน
มึงถามเขาดิไอ้สัตว์หนูน่ารักหรือเปล่า
อะไรนะครับหนูน่ารักหรือเปล่าครับ หนูน่ารักหรือเปล่าอ้าวหนูไม่ตอบเหรอครับ อืม
หนูก็ไม่กล้าพูดว่าตัวเองน่ารักแต่หนูอยากให้พี่
นี่ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างหนูน่ารักกับหนูสวยเนี่ยหนูเลือกอะไรหนูคิดว่า
พิจารณาดูนะคะ
เออถ้า
หนูเป็นไง
ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างน่ารักกับหนูเนี่ยหนูเลือกอะไร
อะไร
ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างน่ารักกับสวยเนี่ยหนูคืออะไร
มึงพูดใกล้ไมค์ด้วยดิแบบ
หนูคิดว่า
boxing อะ
น่าจะกลางๆครับ
อะไรนะครับ
น่าจะกลางๆใช่ครับ
กลางๆเหรอครับโอ้ย แย่จัง ไม่สวยไม่น่ารัก
ไม่ได้
อยู่ตรงกลาง
ไม่เชิงแบบว่าเป็นลูกผสมได้ไหมอ่ะ
ไม่ดีนะครับ เป็นลูกผสมนะครับ
ใช่ค่ะหนู
อะไรครับ ครึ่งคนครึ่งอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยอันเนี้ย
อ่าครึ่งคนครึ่งนางฟ้า
แบบ
เฮ้ย
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใช่ หนูเป็นลูกครึ่งนะคุยภาษาอะไรก็ได้
เออใช่เหรอเขา ใช่เหรอเขา
ใช่ครับ
เอาดี
จริง
ชอบเรื่อง boxing ไหมครับ
ๆ
แน่ใจนะ
ชอบเรื่อง boxing ไหมครับผมแบบเป็นนักมวยเก่าอะครับเมื่อก่อน
หนูก็เป็นนักมวยเก่าดันดีเลยจะได้ช่วยกันฝึก
คุณรู้ปะเนี่ย เฮ้ย
คุณผู้หญิง
ซ้อม
เฮ้ย แปลกๆนะเนี่ยช่วยกันฝึกซ้อม
ฝึกซ้อมอะไรดีนะ
เออซ้อมซ้อมอะไรดีครับ
พี่อยากฝึกซ้อมอะไรล่ะ
ที่บ้านมี Netflix ไหมครับมาดิ
ที่บ้านมี Netflix ไหมครับ
มีมากกว่า Netflix ด้วย
เอ้ย ชัวร์รุ่นเนี้ยดูบิ๊กซีนีมาชัวร์
ขอไปดู Netflix ที่ห้องได้ไหมครับมาดิ
วอ Netflix ดิสนี
ขอไปดู Netflix ที่ห้องได้ไหมครับ
ฟรีป๊อปคอร์น
มาดิดิขอไปดู Netflix ที่ห้องได้ไหมครับ
ที่ห้องเลยเหรอ
ใช่ครับขอไปดู Netflix ที่ห้องได้ปะล่ะ
กลัวพี่สาวดุจังเลยอ่ะ
อุ้ย
เพิ่งจะ18หมาดๆเองอะครับ
บอก บอยเขาไปเนี่ยบอยเขาไปแบบไล่พี่สาวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยได้ปะ
ว้าวโจรป่ะน่ะ
อะไรวะ
โอ้โจรป่ะ
ก็คือให้เราอยู่กันสองคนเลยอะ
น่ะ
เออคนจริงๆผมอยากกินผัดไทยคุณบอกพี่กูไปซื้อผัดไทยให้หน่อยได้ปะล่ะ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ไทยเหรอ
ได้ ได้ปะล่ะ
มีห้องหรือยังครับ
อืม
มึงถามมาดิ
พี่
ใช่
มีห้องหรือยังครับ
พี่คะ ประเทศจะรีกี่โมงรู้หรือเปล่า
อะไรอะ โอ้โห
พอดีหนูเพิ่งเข้ามา
ไม่มีคอนโดหรือยังครับอันนี้มึง boxing ดิ
มีคอนโดยังครับ
boxing ด้วยดิ
มีคอนโดมีคอนโดยังครับ
ไม่มีเลยค่ะ ยังไม่ค่ะ
ให้พี่ซื้อคอนโดให้ไหมครับ
ยังไม่มี ให้พี่ซื้อคอนโดให้ไหมครับเอาเปล่าเอาเปล่าครับ
ใช่ โอ้ my god
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่จะไม่ว่าเหรอ
โอ้โห
โย่
เอางี้หนูไปหาซื้อคอนโดมาละห้องนึงเลยครับเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์ให้หนูอยาก
ไม่อยากเป็นน้อยใครเลยอ่ะ
เออหนูไปหาซื้อ
ได้โซนไหนหนูไปซื้อได้
อยากเป็นกลางๆไม่เอามากไม่เอาน้อย
หนูไปซื้อคอนโดมาห้องหนึ่งมาเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์ให้ไป ไม่เอามากไม่เอาน้อยนี่คือยังไงครับ เอางี้หนูไปอยู่ห้องพี่ดีกว่าใครโทรมาวะ
มันซื้อยังไงอะคะ
เดี๋ยวพี่ติดต่อธุรกิจแป๊บนึงนะครับโชว์รถด้วยโชว์รถด้วย
หนูทำไม่เป็นพี่แนะนำได้ไหม
ขอคุยธุรกิจแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับใช่ครับผมขายรถครับผม ขาย1.7 ล้านครับรวยครับพอดีรวยครับ ครับผมอยากขายแบบเอาเงินนี้ขายถูกๆเลยครับ รับเปล่าคุณจะรับหรือเปล่าเอ่ย ขอร้องล่ะเดี๋ยวค่อยเอาไปขายให้ครับผมต้องไปดูก่อนว่าคันไหนครับพอดีรถเยอะเกินนะครับ250 โลครับมันเยอะผมมีหลายคันนะครับผมรวยครับบ้านผมรวยครับ พ่อผมรวยครับพ่อผมเปิดไอ้นี่ครับคลินิกหมอฟันครับ คุณรับใช่ไหมคุณรับใช่ไหมครับ เจ็ด โคตรตึงอ่ะได้ครับผม
มึง boxing ด้วยดิสัตว์เวลาคุยอะ
เออโอ้โหไอ้กูบอกสิ่งเลยขอร้องแล้วไอ้เอ้ยตอนนี้ไมค์ก็แบบ อย่าเอามาอมอยู่แล้ว
<laughs> เร็วดิมึงคุยเขาต่อดิ แบบขอเบอร์ได้ไหมครับ
เออ ขอเบอร์ได้ไหมครับสุดสวยสุดสวยเออ สุดสวยสุดสวยครับ
ขอเบอร์ได้ไหมครับ
อ่า ขอเบอร์ได้ไหมครับสุดสวยครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับเฮ้ย ว่าจบแล้วล่ะแจ็ค ว่าเขาไปแล้วล่ะ
ก็โดนเรียกตัว
สติหลุดไปแล้วล่ะอันเนี้ย
เรียบร้อย Netflix ปลดจบแล้วโปรแกรม Netflix ไอ้เหี้ยจบแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอางี้เดี๋ยวเอาคนที่ซื้อรถ
ต่อ ต่อ Netflix ชัวร์
มึงเลือกแบบมึงทำแบบ พูดที่คออะ พูดแบบสมมติประโยคหนึ่งใช่ปะสวัสดีครับ
เอาใช้เดี๋ยวพูดเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวโควิดลงปอด
สวัสดีครับแค่เนี้ยแบบมึงไม่ต้องใช้ลิ้นอะแบบมึงแบบกดลิ้นไว้สวัสดีครับ แค่นี้มึงไม่ต้องห่อลิ้นเลยเวลาพูด boxing อะ ชื่ออะไรเหรอครับแค่เนี้ยเพื่อนแค่เนี้ย
ชื่ออะไรอะครับมันไม่ได้เพื่อนเรามันไม่ใช่
ชื่ออะไรเหรอครับ ทำไมอะ
เรามันไม่ใช่อะเพื่อน ไอ้เหี้ยแล้วคนที่จะเข้าซื้อรถมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
อ๋ออย่าคุณลืมไปว่าเขาส่ง GPS มาดีกว่า
ไอ้เหี้ยมันนานจัดเลยวะตอนแม่งนานจังวะ
เฮ้ยเขาอยู่ซอยด้วยพี่นี่เขานัดเจอพี่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว แปลกๆแล้ว
เหี้ยเขานัดเจอหน้าซอยอ่ะ
กูอ่ะเขารู้ไงเขารู้กูเป็นคนหน้าซอย
หน้าซอยอ่ะ
ใช่อยู่แล้วเขารู้กูเป็นคนหน้าซอยอยู่แล้วน้องเอาจริงอ่ะ
โอ้
โห
เหี้ยมาเป็นหมู่คณะ
สวัสดีครับบอยมึงตะโกนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย
ชื่ออะไรเหรอครับ
นี่จะรับรถกี่คันครับ
มีกี่คันอ่ะ
โอ้โหเยอะมากเลยครับ
พี่โต
ครับ
จัดการหน่อย
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
ครับใจเย็นครับ
ไม่คุยกับผู้ชายครับไปดิ
ไม่ผมไม่คุยกับผู้ชายโทษทีครับ
แล้วก็มันไม่เกิน1 ล้านกว่าไม่ถึง
แบบงุยงุยอ่ะงุยงุยได้ไหมงุยงุยอ่ะ
งุยงุยไปดิน้อง
งุยงุยอ่ะ
แล้วราคาให้หนูได้ไหมคะ
ยังนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ขอกดต่ำๆหน่อยกดต่ำๆหน่อยครับกดต่ำๆหน่อย
กดต่ำๆพี่โนเนียจัดดิ
ๆโอ้โหพี่อ้อนไม่เป็นพี่ซอฟอ่ะ
เอาอะโอ้โหไม่เป็น
ต่ำๆยังไงเหรอคะ อ้อนไม่เป็น
คุณลดได้เท่าไหร่อ่ะถ้าฝั่งถ้าเราอ้อนแล้วคุณจะลดได้เท่าไหร่
โอ้โหอันนี้ก็ต้องดูครับต้องดูก่อนนะครับ
สุดหล่อคะสุดหล่อ1.7 ล้านได้ไหมคะ
โอ้โห
มึงถามดิว่าโสดบ้างมึงถามดิ
อันนี้โสดกันเปล่าครับเนี่ยอันเนี้ย
อะไรนะคะ
เป็นคนโสดกันหรือเปล่าครับ
อยู่ที่คนถามอะค่ะ
ไม่เอาดีๆดิครับ เอาดีๆดิ
โสดครับ
เฮ้ย ไม่มีใครพบเข้าใกล้เลยเหรอครับ แบบมีหนุ่มมาจีบไหม
มีแต่คนคิดว่ามีแฟนแล้วอะค่ะก็เลยไม่มีคนเข้ามาเลย
คนไหนพูดวะ
คนไหนเป็นคนพูดครับตะกี้
คนนี้ค่ะ
โอ้โห
อายุเท่าไหร่ถามอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ทำไมอะคะ
ถามครับถามครับอยากรู้ครับบางทีเราใกล้กันไง
อ๋อ
เราจะเป็นเพื่อนกันเอ้ยเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับ
50แล้วก็บอกเขาไป
โอ้โหเดี๋ยวนี้20ค่ะ
รุ่นเดียวกันเลยครับ
มึงรุ่นไหน
20ไง
เรางั้นเราก็เป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะ
โอ้โห
เอาแล้วถ้าแบบโอ้โหทำไมคุณแบบรีบให้เป็นเพื่อนอย่างเลยอะครับ
อ้าวคุณ
รู้หรือเปล่าครับว่าบางทีเนี่ยการที่เริ่มโดยการเป็นเพื่อนเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นยากนะครับผม
แล้วคุณจะเริ่มต้นที่อะไรอะคะ
ต้นที่ไรอะลงท้ายด้วยรักได้ปะล่ะ
ต้องลอง
ขอกดไลค์คุณทุกโพสได้ไหมครับขอกดไลค์คุณทุกโพส
ผมก็กดไลค์คุณทุกโพสได้ปะล่ะ ผมก็แบบถล่มไลค์คุณอะ
เปลี่ยนเป็นกดไลค์เป็นกดหัวใจได้ไหมคะ
โอ้โหลึกเลยนะครับกดตรงนั้นอะ
แล้วเวลาคนลงรูปกาแฟแล้วขอกดว้าวได้ไหมครับว้าว
เวลาคุณลงรูปแบบ ใครโทรมาครับธุรกิจครับฮัลโหลครับคุณสกอตว่าไงเหรอ อ๋อผมอยู่ตรงหน้าโรงหนังครับ ผมไม่มีรถครับผมก็อาศัยรถเข้ามาเหมือนกันนะครับ
มาดิว่างอยู่ที่หนึ่ง
ครับ
พี่ซอ
เออมาดิว่างอีกที่หนึ่งอะครับ มึงหารถมาสิ กูจะไปรับมึงได้ไงครับกูทำธุรกิจอยู่มึงต้องมาเองอะเดี๋ยวกูส่งโลให้เดี๋ยวกูส่งโลให้
เขาคุยโทรศัพท์อยู่
สรุป
สรุปรถนี่ ลดราคาได้ไหมคะ
บอกเขาดิบอกเขาดิ
ใครคนพูดนะครับตะกี้ใครคนพูดนะ
นี่ไง
โอ้โห
ก็คนเดิมเนี่ยก็พูดกับคุณอยู่คนเดียวเนี่ย
ตังใครตังใครถามว่าตังใครตังใคร
ตังใครครับอันนี้ตังใครตังใคร
อะไรนะ
ตังใครตังใครอะ
น้องๆเราอยากได้
รวมรวมรวมกันมา
โอ้โหอ๋อรวมกันมาเพื่อรถคันเดียวผมออกให้ไหมล่ะ
อ่ะช่วยช่วยกัน
อุ้ยจริงเหรอ
มึงรวยจังวะ
เอ้ยพอดีที่บ้านรวยครับ
คุณให้เราได้ไหมอ่ะ
โอ้แต่ตอนนี้
น้องๆเราไม่มีรถฟาร์มเลย
เหมือนว่าไอ้นี่มันสแกนนิ้วไม่ผ่านนะครับ คงต้องรอก่อนนะครับถ้าให้ผมออกให้อะ
ต้องทำยังไงมันถึงจะสแกนผ่านนะคะ
เดี๋ยวซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ครับที่บ้านรวยครับ
แบบน้องๆเราไม่มีรถฟาร์มเลยจะใช้รถฟาร์มวันเนี้ยค่ะ
พอดี ใช้รถฟาร์มเหรอครับ
มึงถามเขามีที่ซ่อมป่ะมีที่ซ่อมป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อรถเขาไม่ได้มีไว้ขับแล้วเหรอ
ก็ขับไปฟาร์มไง
ว้า เอ้ย
ได้ไหมอ่ะขายให้เราได้เปล่า
เอาไงดี เอาไงดีนะ
นะนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก
บอกเขารอแป๊บไปบอย เขาจะซื้อเท่าไหร่นะ
คุณจะซื้อเท่าไหร่นะครับคุณจะซื้อเท่าไหร่นะครับ
คุณไหวเท่าไหร่อ่ะ
ว้าว
ไม่เราต้องถามว่า
ไม่คุณสิครับไหวพวกคุณไหวเท่าไหร่ครับ
คุณจะลดให้เราได้เท่าไหร่คะ
ตอนแรก เราคุยกับคุณแจ็คกี้ไปว่า ล้านล้านล้านแปดปะ แล้วคุณถ้าคุณใจดีอยากลดให้อีก ก็ไม่ขัดครับ
ได้อีกสักนิดหนึ่งไหมคะ
ได้ครับเอาไปเลยครับฟรีเลยครับผมให้เลยครับเอาเลขอะไรครับเอากุญแจไปเลยครับเอากุญแจไปเลยครับเนี่ยเป่าเบอร์อะไรบอกมาสิเฮ้เอาไปเลย
ล้านเจ็ดได้ไหมคะ
เท่าไหร่นะครับ
ถ้าสัก
สัตว์
เราคุยกับคุณไปว่า1.8 ล้านใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณอยากลดให้เราอีกไหมล่ะ
แป๊บนึงนะครับให้คิดข
เข้ามานานนะครับ
อคิดแป๊บ
เราเพิ่งเข้ามาไม่นานค่ะ
สักนิดหนึ่งได้ไหมคะเพราะว่าเพิ่งเข้ากันมาเลยอะรถโลขนาดนี้ยังไม่มีเลยจะไปฟาร์มกันนะคะ
อืม
เอาที่คุณสะดวกใจก็ได้ไม่เป็นไร
เนี่ยคุณโอเว่นช่วยพูดหน่อยได้ไหมคะ
ผมจีโร่ครับจีโร่
สรุปจะชื่อจีโน่หรือโอเว่น
ด้านละ2M กับ120โลคันหนึ่งเอาไหม
ใช่
คือเป็นสองคันเหรอคะ
เดี๋ยวเราไปถามให้นะ
120โลคือคันประมาณไหนอะคะ
กระบะครับ
คันนั้นนะครับสีเหลือง
ประมาณคันนั้นนะครับ
อ๋อ
เมื่อกี้คุณแจ็คกี้บอกว่าสองคัน2 ล้านใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเคค่ะ
ครับ
มันรถคันไหนมั่งอะ
กระบะคันหนึ่งครับแล้วก็คันนี้คันหนึ่ง
กระบะก็คือคันนี้ใช่ไหม
กระบะเหมือนคันเหลือง
คันนู้นครับ
คันนู้นครับเหมือนคันเหลืองครับ
อ๋อ โอเค
ใช่ครับคันเหลืองอะ
เอาไม่รู้รถอะโอเคคันเหลืองแบบนั้น
โอเครถแล้วในรถมีของแถมหรือเปล่าคะ
แล้วก็คันนี้ใช่ไหม
น่าจะมีของรอบเมืองที่มันโพลเอ้ยไม่รู้ว่าโพลแล้วหรือเปล่านะครับเพราะผมได้มาอีกทีหนึ่งอะ มีคนเอามาอันนี้ไว้
เฉยมึงทำอะไรไอ้กระปะ
ได้นะคะ อืม
มีแถมอย่างอื่นอีกไหมคะ
กระเป๋าเลขอะไรอะ
ใช้ไปอื่นคืออะไรครับมาดี
อย่างอื่น
1731ครับ
อันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปเรียกคุณ คุณกระเป๋าเลขอะไรนะอีกรอบหนึ่ง
พิมพ์ไปให้ในข้อความแล้วครับ
โอเคค่ะ1731นะคะ
ครับ
คุณ กิฟกุญแจมาให้เราได้ไหมอ่ะ
ถ้ากลัวบิดก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ
โอเคโอเค
วัดใจอ่ะช็อตวัดใจอ่ะ นะขึ้นรถเดี๋ยวาไหมพวกเรา
เออคุณ
อะไรอ่ะ
เอากระเป๋าเลข1024ค่ะ1024
บอยบอยสตาร์ทรถบอยบอยบอยขอละเพื่อน
คุณเราร้องไห้เลยนะ
จะร้องทำไมครับ ก็แค่โดนโกงเอง
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เงินเราเราไม่อยาก
คุณมันแค่คำว่าแค่คำโดนโกงของคุณอะแต่มันเป็นเงินพวกเราทุกคนเลยนะ
เป็นตัวลำบาก
โอ้โห ก็รับน้องไงครับ
โอ้
หนูยังไม่พร้อมอ่ะ
มันไม่ใช่ไม่พร้อมอะแต่ก็แค่เสียใจแค่นั้นนะคะเสียใจมากๆอะ
<laughs> ไปเจอที่กะลาดก็ได้ครับเดี๋ยวไอ้คันหนึ่งออกมาให้ด้วย
ตลาดไหนอะคะ
เนี่ยครับนะใกล้ๆอ่ะ
อะเรารถคุณว่างใช่ไหมเราขอไปด้วยคนหนึ่งได้ป่ะเราไม่มีรถอะ
เนี่ยคุณขับคันนี้ไปเลยครับเนี่ยคุณขับรถคันนี้ไปเลย
โอเคได้ พี่ซอฟไปเว้ยเจนนี่ก็ได้ใครก็ได้ไปคันนี้หน่อย
ไปเลยพี่ขับรถไม่แข็ง
บอยบอกเลยว่าพี่รู้พี่มันเลวไอ้บอย
อีก2 นาทีเฮียบอยอีก2
นะครับ
นาทีไอ้เฮีย
พี่รู้พี่มันเลว
กูอีก2นาทีเด้งคุกไอ้เฮีย
ไปกะลาดกะลาด
โอ้ยเหี้ย
แก๊งเขาชื่อแก๊งคาบุกิ
ทำไมรถมึงเลี้ยวยากจังวะคันเนี้ย
มึงขับไม่เป็นไงโง่
เราก็ไม่มีตังค์ให้ไถเหมือนกัน
มีสักหมื่นไหมครับมีสักหมื่นไหม
เราไม่มี <laughs> เราไม่มีเลยอ่ะเราแบบจนมากเลยอ่ะเพิ่งเข้ามาด้วยครับ
ขอบคุณหนึ่งเดือนครับพี่เอามาซื้อผมให้ มีกี่คนครับ
อะไรนะ
มีสมาชิกกี่คนอะ
มีน้อยครับ
นี่ครับคุณก็เอาเนี่ยเก็บประสบการณ์นี้ไปครับชีวิต
ตาหิน
เกิดมา
โอ้
ตาหิน
หนึ่งครั้ง
คุณ
ตาหิน
โดนโกงครั้งแรก
ตาหิน
โอ
ถ้าไม่เค้ยโดนโกงก็จะไม่เคยมีประสบการณ์
เราไม่อยากมีประสบการณ์แบบนี้อะดิ
คุณไม่อยากเป็นประสบการณ์ดีๆให้พวกเราเหรอคะ
โทษครับ
โอ้โห
พี่มันเลว
คุณเรารู้ว่าคุณอ่ะเป็นคนใจดี
พี่รู้พี่มันเลวอ่ะใช่บอย
ใช่พี่รู้พี่มันเลวอะ
อืมคุณน่ะใจดีจะตายเรารู้
แต่ถ้าพี่ไม่ได้กินเนื้อตอนนี้พี่ตาย เฮ้ย
เรากระเป๋า1024ค่ะ1024
ลองเบิกดูก็ได้
ต้มมาม่าดิ
คุณอย่าเพิ่งไปนะ
อีกคันหนึงครับ
ไปเร็ว
ให้เราก็ได้ค่ะ D1076 ค่ะ
F U อยู่ไหนวะ
รถกระเด็นเลย
ขอบคุณค่ะ
ชื่อแปลกๆนะครับ
เฮียบอยไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
คือยังไงชื่อแปลกๆคะ
อ๋อเปล่าครับเปล่าเปล่าครับ
อะไรนะครับ
ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าชื่อพี่แปลก
ของหนูคือคันไหนอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นเสียงด้วยครับ
เออของหนูคือคันนี้
ไม่เสียงเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เขาจะเบิกทำไมครับรถมันจอดอยู่ตรงเนี้ย
อืมใช่
บอกเขาทำบอกเขาเก็บทรงหน่อยก็ได้ครับเรื่องทำทรงดุตลอดเวลาหรอก
ใครทำทรง
ที่โดนท้อ ที่ท้อไง เสียงเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
หาใหญ่เลยแหละ
ดูทะเบียนก่อนดี
ผี
เนี่ยทะเบียนนี่หรอ
ก็
สักทีไหมเนี่ย
ถ่ายไปใหม่วะเพื่อน
ฮะไม่เอาอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
เจนนี่กลับคันไหนเจนนี่ คันนู้นอ่ะ
ไอ้ก็
เก็บดิ
เมื่อเขาจะทำเสียงเข้มเพื่ออะไร
โอเคเดี๋ยว
ไม่รู้
อันวามาคันไหน
ไม้ในมือมันสั่นนะแจ็ค
อะ
แล้วเพื่อน
แล้ว
หวดเลยฟับ
รอเซนมา
แล้วคุณสองคนกลับไงอ่ะ
ทุดงครับทุดง
ใช่
คุณเดินเหรอ
ผมจะหนีบวชแล้วครับไปสองคันนี้เสร็จผมก็ไปบวชแล้วครับผม
แล้วถ้าคุณบวชคุณดูดวงให้เราได้ปะ
ดูดวง แต่ต้องให้เพื่อนผมมาดูตอนนี้เพื่อนผมติดโควิดอยู่
อ๋องั้น เดี๋ยวรอเพื่อนคุณหายแล้วค่อยมาดูดวงให้ก็ได้
ก็ไม่ไปรักษาเพื่อนผมเลยแล้วครับเพื่อนผมแบบต้องการแบบยารักษาหัวใจอะไรเงี้ย
เราไม่ใช่หมออะดิ
หนูว่างนะ
คุณกลับไปอยู่กับแฟนคุณนะครับถ้างั้นอะปฏิเสธทุกอย่างเลย
จริง ชัวร์
ขอบคุณนะคะ
น้องกลับได้แล้ว
ชัวร์
เขายืนกำหมัดอยู่
มึงเคยเห็นว่าคุณผู้หญิงชื่อโซซอฟ
ไม่มี
จริง แก๊งนี้เข้ามาตอนไหนวะเนี่ยไอ้วะ
มาปุ๊บใส่ชุดแก๊งอะ
ไม่เคยเห็นเลย
เข้ามาตอนไหน
กิโลอะ
เฮ้ยนี่มันเสียแจ็คนี่ว่ะเฮ้ยรวยชิบหายเลยครับเนี่ย
ครับเนี่ยเพื่อน
ปาร์ตี้เลยปาร์ตี้เลยป่ะ
เฮ้ยเรียกเด็กเอ็ดดิมีเด็กเอ็ดด้าเรียกเด็กดิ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 
มึงอย่าลืมนะมึงมี250โลอยู่ที่กูอีกคันนึงนะเนี่ยรถขนปลา
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วล่ะ แล้วกูมีอยู่ที่บอสอีก
เฮ้ยตะบอยบอก
ที่บอสสองคันที่ใครไม่รู้คันหนึ่ง
ผับดิ